นี่วิธีประกอบชั้นเนาะ ชั้นล้างถ้วยพี่น้อง ซื้อมาใหม่เนาะ ยังบ่ทันเป็น พากันเฮ็ดอึกทึกอยู่
แน่ยัง
อันนั้น เอาอีกแล้ว เบิ่งวิธีการประกอบของเพิ่น
เอาไปตั้งเนี่ย
ถ้วยชามดี
อลูมิเนียม จะอลูมิเนียมทั้งนั้นเลย
เอาดูว่าเราจะทำยังไง เอา เอา เอา
ครับ
โอ้ ตั้งมันจะมือนะ เวลาคมลงลำเบี้ยวนะ
ครับ
นี่คือช่างเนาะ สั่งมาให้ช่างประกอบให้ ยากบ่ช่าง การประกอบยากอยู่บ่ ฮะ ช่างก็บ่ค่อยเว้าเนาะ บ่ค่อยปากค่อยติง โอ้ ใส่สองข้างก่อนวะ จะหันบาดเดียว ตอนนี้ใส่แรงดันลงอย่างแฮงเลยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นเลสเนาะ มื้อนี้บ่ได้มารีวิวอันขายแน่เนาะ ให้เบิ่งวิธีการประกอบเนาะพี่น้อง จั่งใดไปหาเลาะซื้อได้ตามทั่วประเทศได้
ครับ ครับ
จำจัดน็อตหันกะสั่นๆเส้นเนาะ คิ้วเบี้ยวแน่นะ
เดี๋ยวมาเปิดดิ
โอ้ เอาตั้งมันเสมอนะ เดี๋ยวเวลาคมลงเบี้ยวนะ เอา เดี๋ยวเฮาใช้เบิ่งอีกต่อไปเนาะพี่น้อง เอาแล้วแล้วครับพี่น้อง แล้วแล้ว กำลังประกอบเข้าเป็นแข้งเป็นขาแล้ว ใช้เวลาเกือบเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย <laughs> ปิ้นหน้าปิ้นหลัง ปิ้นหน้าปิ้นหลัง งงเนาะ
มึงไล่ชนกัน ในประเทศลาวนี่
เอาไปโทรไปหาอีหน่อยอยู่นั่นแหละ
ตัวหาใคร
อยู่ใกล้อีหน่อย
บ่ติดดอก
ไข่เช้า กูเบื่อมันเลย
ว่าผู้ว่าแหละทำไปทำมาถ้าเป็นแบบนี้นะ มันต้องก็ไม่มี มีแต่ยุทธทับหรอก บาดใครบาดมัน
แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว โอ้ เก่งเก่งเก่ง ตบมือนะ
ฉีกออกต้นของมึง
ยากบ่ ยากบ่ เวลาประกอบยากอยู่บ่ ฮะ ประกอบคนเดียวยากอยู่บ่ อ้าว ยังลืม ยังอยู่เด้อพี่น้อง ยังอีกสองโต โอ้ ข้างนี้ก็ยัง ข้างก็ยัง น็อตก็ให้มาพอดีนี่
ใส่ทุกตัวเลยเนาะแน่น
เออ ก็ให้มาพอดี
เฮ้ย
ไปไหนมา ไปเล่นอะไรมา
เช็ดขี้มูกก่อน เช็ด
โอ้ย จะเป็นบิบะ
เช็ดมูกก่อน
มาเบิ่งของใหม่เนาะ ของอันล้างถ้วยใหม่
ดูว่ามันใส่น็อตมันก็ไม่ฉีกออก
นั่นเด้
มันก็เข้าสนิมหมดแล้ว
โอ้ ไปฉีกออกมันก็เข้าสนิมแล้วบ่
สนิมไง มันเป็นสแตนเลส มันจะเป็นสนิมได้ไง
ฉีกออกเนาะ
นั่นเด้
ไม่ใช่เหล็กนี่หรอ
ไม่ใช่เหล็ก เป็นอลูมิเนียม
ไม่มีสนิมหรอก
นาย
โอ้ อันนี้
เป็นเชื้อรา
มันเป็นราดิ มันล้างไม่ได้ ติด ไม่ติดง่าย ไม่เอา ไม่เอา ไม่กิน โอ้ ยังร้อนอยู่
นี่ต่อพี่เนาะ เอาจบคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้อง ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
ไม่พ้อดอก ไม่อยากพ้อ
ไปพ้อกันคลิปหน้า อะไร ไม่อยากพ้อ นี่ช่างกำลังพูดได้เนาะ เอาเจ้าสบายดี ไปพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ปุ๊บ